ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เพ็ญแสงสว่างเรืองส่องทาง จันทร์ส่องอวิชจางมืดพ้น ชัยชำนะถากทางคุณค่าครูเฮย โสดาเปี่ยมสุขล้น ศิษย์น้อม บูชา
เพื่อพ่อหลวงแห่ง
ครูเพ็ญจันทร์ ไชยโสดา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม สู่เส้นชัยวัยเกษียณ ความภาคเพียรที่ภาคภูมิ หกสิบ ปีที่มีคุณค่า ด้วยรักจากใจสายใยผูกพัน รำลึกเส้นทางแห่งความดี ยอดสตรีแห่งบึงโขงหลง ครูเพ็ญจันทร์ ไชยโสดา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประวัติคุณครูเพ็ญจันทร์ ไชยโสดา ครูเพ็ญจันทร์ ไชยโสดา สกุลเดิม ศรีคิรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านหนองยางใต้ ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบุตรคนที่สิบ ของนายตา ศรีคิรินทร์ กับนางวัน ศรีคิรินทร์ คู่สมรส นายประทิน ชัยโสดา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเจ็ดสีวิทยาคาร และมีบุตรธิดาสองคน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณ
การศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนเชิงชุมราชนุกูล อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทภูมิศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สอบบรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนสาขานาสวรรค์ อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเกา พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคม อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนศรีวิไลวิทยา อำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคาย พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนโคกคอนวิทยา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดหนองคาย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ และมีผลงานด้านการพัฒนาสตรีดีเด่น เนื่องในวันสตรีสากล ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูผู้มีผลงานดีเด่น รางวัลชมเชยมงกุฎไพร สาขาภาษาไทย ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูดีเด่น ฝ่ายความสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครูผู้สอนดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ทุกคำบ่นว่า
ครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้
คือความปรารถนาดี
ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช้ความเมตตาปราณีคอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกค คือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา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  บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้ง